ไม่มีหรอก
ไม่มีนะฮะ
อืมอืม
ที่สุดท้ายเนี่ย มันโดดเด่นนะเหมือนกับเป็น cinematic เลยฮะ คือเป็นซีนที่มันไม่รู้นะแต่ว่าผมว่า มันตึงว่ะคือมันตึงนะมันตึงมากเลยอ่ะมันบทสรุปมันดีนะ คือเขาคิดได้ไงไม่รู้เขาคิดหรือว่าอะไรไม่รู้นะพี่เต๋อนะคือเอาไอ้รางรถนี่ฮะแล้วก็ มันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างนะครับผมเข้าไปรถเข้าไปนะเออไล่โอ้แล้วก็มีเสียงนะครับผมปูปั่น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  แล้วก็เปิดเพลงนะครับผมเป็นเพลง แบบ
คลาสสิก
เป็นคลาสสิก
สุนทรียศาสตร์อะคลาสสิกอะฮะสุนทรียศาสตร์เลยอะเออสุนทรียศาสตร์ภาพและเสียง
เออเปิดให้ลูกฟังอ่ะ
นะครับผมเออเปิดไอเฟนก็อยู่ในนั้น แล้วตอนสุดท้ายนะสำคัญนะอันนี้ผมคิดนะ ที่ไปจับที่กระจกอะ แล้วก็มีน้ำนะครับผมน้ำไหล โอ้สวยเลย น้ำแฉก คล้ายคล้ายๆที่นากับพี่นุ้ยพูดถึงระบบอะแล้วก็ไหลเออคล้ายๆแบบ ต้องเป็นน้ำที่ไหลไปแบบอยู่กับระบบได้อะคือปรับตัวได้อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าอย่างนั้นนะผมคิดอย่างนั้นนะ น้ำมันไหลไปไปไปแบบเห็นไหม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 อะฮะ
เออเออ
ที่น้ำเออมันไหลไปเออใช่ฮะ มันไหลไปอะแบบ โยกย้ายไปอะไหลไปอะน้าคิดว่าไงวะทีนี้อืม
ซีนนี้เหมือน
เหมือนกับว่าต้องปรับตัวให้ตามไปไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
นางเอก ใช่ใช่เหมือนนางเอกจะเริ่มยอมเริ่มผ่อนตัวเองแล้วผ่อนไม่เครียดกับ
ใช่
อะไรแล้วแล้วก็เปิดเพลงคลาสสิกให้ลูกฟังอะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืม
ไอ้ซีนน้ำไหลมันก็ ถ้ามอง ถ้ามองความไหลของมันก็โอเคมันไหลไปตามระบบจริงแต่มันก็เหมือนกับการเกิดเหมือนกับการเกิดเหมือนกันถ้าเรามองดูดีๆมันก็เป็นเหมือน
อืม
ไอ้ร้อยล้านตัวที่แข่งกันมาเกิดอ่ะ ไอ้พวกเนี้ย คือเหมือนตัว
อ๋อ
อืมอืมอืม
อสุจิใช่ไหมเออใช่ใช่มันก็วิ่งวิ่งวิ่งไหลลงไหลลงไหลพวกเนี้ยคือ
อสุจิ อืม อืม
ไม่รู้เขาตั้งใจให้มันเป็นให้มันเหมือนหรืออะไรหรือเปล่าหรือเราไปมองเหมือนก็ไม่รู้แต่มันก็
เออ
สิ่งมีชีวิตมันก็ต้องเนี่ยแหละไหลไปตามระบบไหล ไปโฟโฟไป อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นศิลปะนะก็คือให้คนตีความเอาให้คน
อืม ใช่ใช่
มองแล้วก็ตีออกมาอ่านนะแต่ผมมองว่าเออเหมือนกับว่าน่ะอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวผมนะ อ่า เหมือนกับไหลไปตามระบบเออไหลไปปรับเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยอืม คืออย่าไปตรงอย่างเดียวปรับไป นะฮะ ก็ขับก็เข้าไปเออแล้วก็มันซูมมันเออน้ำจงใจเลยฮะอืมแล้วก็ไหลไหลไหลน้ำพี่นุ้ยว่าไง <laughs> พี่นุ้ยนี่มีความคิดแปลกๆว่ะเมื่อกี้เสียศาสตร์แล้วทีหนึ่ง
อะไร คิดอะไร
cost benefit เออไม่แน่นะอะไรอะ
มันไม่ได้เป็น
เออ เออพี่คิดว่าไง
เออ โอ้ยพี่ก็คิดเอาเป็นว่าไอ้ฉากนั้นนะทุกคนแบบพออยู่ดีๆน้ำมันไหลมาตัดชึบจบจ้า คนเหวอเลยอ่ะข้างๆแบบอ้าว
เอ้า
ทุกคนแบบจบแล้ววะอะไรอย่างนี้อารมณ์เนี้ยตรงเนี้ยที่แบบมันอิมแพกแล้วอยู่ดีๆมันแบบว่าเราก็เออดูไปเรื่อยๆเอานึกว่าจะอะไรก็แบบตัดชึบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
ไม่
ก็ อืม เอาใหม่เอาว่ามาว่ามา
ไม่นะ
ฮะ
ไม่เราเปิดเพลงคลาสสิกอะ เปิดเพลงทำไมอะ
เออ
เฮ้ยหนังมันมีบางอย่างนะครับในย่านสำคัญนะคืออย่างนี้ฮะ ตัวเฟนเนี่ยไม่ได้ฟังเพลงคลาสสิกนะครับผมตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเลย ฟังเพลง mass เลยฮะอะไร Tattoo Colour นะครับรักแรกพบ ผมจำได้
อืมก็เขาฟังเพราะลูกไง
เอ
เออก็ยอมก็ต้องยอมไง
อแล้วก็ไออื่นด้วยเพลงอะไรอ่ะ เพลง แล้วก็อยู่ตอนสุดท้าย แล้วก็เพลงอื่นด้วยนะเพลงแบบธรรมดาไม่ใช่เพลงคลาสสิกอะไรทั้งสิ้นแต่เพลงอื่น เพลงแบบเพลงไทย mass mass นะครับเพลงแบบชาวบ้านแต่ว่าอยู่ๆไปเปิดนะ เพลงคลาสสิกนะ เฮ้ยแปลกๆแล้วอ่ะทีนี้แล้วก็มีน้ำพี่นุ้ยว่าไง อืม
อ้าวก็ถ้าพี่แบบ
คิด
พี่เรียนพวกวรรณคดีมาเนาะอะอย่างสมมติว่ามันมีแบบว่าพวกวรรณคดีสมัยพวกศตวรรษที่19อย่างเงี้ย symbolic ก็แบบว่าการใช้สัญลักษณ์ของฝนน่ะโดยเฉพาะคนเดินฝ่าฝนไปมันก็จะมีในวรรณกรรมแบบ Farewell to Arms อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยเขาก็จะสื่อเลยว่าชีวิตมนุษย์อะคือความพยายามอะคุณก็ต้องเดินน่ะฝนมันก็เหมือนอุปสรรคก็ต้องเดินต่อไปอะจ้ะ
อืมโอ้ยให้เปิดหาหรือว่าอันนี้อยู่ในหัวพี่เลยเหรอ
ก็ใช่ก็ฉันเรียนวรรณคดีมาฉันก็อารมณ์เออโสพี่อาจจะเป็นคนที่มีความคิดอยู่ในเฟรมมั้งเพราะพี่เรียนวรรณคดีมาแล้วแบบว่าฉากไอ้คนเดินฝ่าฝนเนี่ยฝนเหมือนอุปสรรค
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็คุณก็ต้องแบบว่าก็ต้องฝ่าไปอ่ะเออก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องก็คือชีวิตคือความพยายามอ่ะเออก็คือคุณก็พยายามให้ดีที่สุดสมกับศักดิ์ศรีที่คุณเกิดมาเป็นมนุษย์ก็แล้วกันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็คง
เฮ้ย วันนี้ เฮ้ยวันนี้พี่นุ้ยเหมือนนัก
อะไร
เขียนเลยอะวันนี้ไอ้เหี้ยลุ่มลึกกว่า
รักอะไร
<laughs> โอ้ยโหดอะ
ไม่
เฮ้ยใช่โอ้ยวันนี้ลุ่มลึกมากอ่ะโอ้
ไม่ใช่
ของจริงอ่ะ
ก็ปกติ
เฮ้ยเป็นไปได้นะอย่างที่พี่นุ้ยพูดอืม
คือพี่เป็นคนเออคือแบบพี่ก็อ่านหนังสือเยอะแต่ทีนี้พี่เลยไม่ค่อยชอบหนังแบบนี้ไงเพราะพี่ไม่อยากคิดอะไรแล้วชีวิตนี้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ชอบหนังแบบดูแบบจอยๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่แนะนำคือพี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบสรุปว่าถ้ามันเป็นเรื่องระบบอะเรื่องว่าเราต้องอยู่กับระบบไปแบบเนี้ยเออคือพี่ก็ไม่อยากให้มีความคิดแบบนี้ไงถึงแม้ว่าจะต้องเดินฝ่าฝนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว พี่นุ้ยแป๊บแป๊บก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอถามเดี๋ยวพี่นุ้ยต่อนะผมขอถามน้าหน่อยน้าน้าเห็นด้วยน้าเห็นยังไงกับพี่นุ้ยที่พี่นุ้ยบอกทฤษฎีของพี่นุ้ยอะว่า
เออ อืมอืม
ฝ่าความแตกต่างอะไรจาก
มันไม่ใช่ทฤษฎีของพี่มันเป็นวรรณคดีเออ
หนังสือ หนังสือ อ่า เออเออน้า มองว่าไงอืม
มันก็ไม่มันการตีความของแต่ละคนแต่ละศาสตร์
ใช่
มันก็ไม่เหมือนกันคือ ศิลปะเขาก็ตีความสายฝนเป็นอย่างหนึ่ง
ได้หลายแบบ
ใช่หนังก็ตีความน้ำเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้ว
อืม
มนุษย์แต่ละคนก็ตีความต่างกันแต่โดยรวมแล้วเท่าที่ฟังมากันทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการโฟลว์ไปการยอมรับ อะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งที่ให้ชีวิตมันไปต่อได้ถึงมันจะมีอุปสรรคมีอะไรเงี้ยแต่การก้าวผ่านใช่การผ่านไปจากอุโมงค์
อืมถึงเจ็บอ่ะ
อืม
น้ำตรงนั้นผ่านไปอ่ะการล้างรถใหม่การ ทุกสิ่งทุกอย่างการเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยของชีวิตพวกเนี้ย
อืม
มันตีความได้หลายแบบเลยแต่ตีความยังไงให้เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราหนังพวกเนี้ยหนังพวกเนี้ย
เอารอนะตีความหนังว่ะทำคลิปดิ <laughs> ตีความจากสุดท้าย
<laughs>